ในทางพุทธศาสนา คนที่ชอบใส่ร้าย ยุแยง นินทาให้คนเข้าใจผิด ถือว่าเป็นการสร้างวจีกรรมที่ร้ายแรง ซึ่งมีผลกรรมที่ตามมาแน่นอน ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต เรามาฟังผลกรรมที่เกิดขึ้นทันทีในชาตินี้ คนที่พูดใส่ร้ายจะได้รับผลกรรมอะไรบ้าง หนึ่ง ความน่าเชื่อถือจะค่อยๆหายไป คนอาจฟังตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ใครๆก็จะเริ่มเห็นว่าคำพูดของคนนี้ไม่น่าเชื่อ สุดท้ายคนจะเลี่ยง ไม่อยากสนิทด้วย ไม่กล้าไว้ใจ แม้เจ้าตัวจะไม่รู้ตัวก็ตาม สอง มีแต่เพื่อนจอมปลอม อยู่ในวงล้อมแห่งความกลัว คนที่ชอบใส่ร้าย จะรายล้อมด้วยคนที่กลัวมากกว่ารัก เมื่อถึงวันที่ล้ม ไม่มีใครจริงใจ ไม่มีใครปกป้อง เพราะเขาเคยทำให้คนอื่นเจ็บมาก่อน สาม เกิดความทุกข์ภายในใจตนเอง คนใส่ร้ายจะต้องคอยหลอกคนอื่นอยู่เสมอ ใจไม่เคยสงบ ระแวงว่าความจริงจะถูกเปิดเผย อยู่ในภาวะกลัวคนรู้ความจริงตลอดเวลา สอง ผลกรรมทางธรรม มีคำสอนเรื่องวจีกรรม คือกรรมทางวาจาสี่ประเภท ได้แก่หนึ่ง พูดเท็จ สอง พูดส่อเสียด สาม พูดคำหยาบ สี่ พูดเพ้อเจ้อ คนที่ใส่ร้ายยุแยงเข้าข่ายพูดเท็จ ส่อเสียด พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดทำวจีกรรมบ่อยๆ เมื่อตายไปอาจเกิดในอบายภูมิ เช่น นรก เปรต หรือสัตว์เดรัจฉานได้ ผลกรรมที่อาจเจอหลังความตาย ตามหลักกฎแห่งกรรม กรรมที่ทำ ผลกรรมในโลกหน้า ตัวอย่างจากพระไตรปิฎก ใส่ร้ายคนดี ไปเกิดในนรก ถูกเผา ถูกตัดลิ้น ถูกหลอกกลับซ้ำ ยุแยงให้คนเกลียดกัน ไปเกิดเป็นเปรต ถูกแยกเดียวดาย หิวโหย นินทาใส่ร้ายคนไม่ผิด กลับมาเกิดเป็นคนที่พูดอะไรไม่เคยมีใครเชื่อ ถูกเข้าใจผิด แม้พูดความจริง ทำให้คนอื่นทะเลาะแตกแยก กลับมาเกิดในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ไม่มีใครรัก วิธีป้องกันกรรม แก้กรรมของเราในฐานะผู้ถูกใส่ร้าย แม้เราจะไม่ได้เป็นคนทำกรรม แต่เมื่อถูกกระทำ บางครั้งความโกรธ อาฆาตก็เกิดขึ้น สิ่งที่เราทำได้ก็คือ รักษาจิตตนเองให้ใส ไม่ให้ไปพัวพัน หรือตอบสนองด้วยกรรมซ้ำ วิธีป้องกันใจไม่ให้พัง หนึ่ง อย่าตอบโต้ด้วยการใส่ร้ายกลับ เพราะจะเท่ากับเราสร้างกรรมซ้ำไปด้วยอีกคน สอง ภาวนา แผ่เมตตาให้เขา บอกตัวเองว่า ขอให้เขาพ้นจากความหลงผิด ขอให้เขาได้เจอความจริง ขอให้เขาเจอธรรมะ สาม อย่าดูถูกคนที่สร้างกรรม เพราะเราก็เคยหลงผิดมาก่อนในอดีตชาติ การมองด้วยความเข้าใจ จะทำให้ใจเราสงบ มากกว่าเกลียด สี่ ยึดความจริงไว้เป็นเครื่องป้องกัน ไม่ใช่คำพูดคนอื่น คนที่ยืนอยู่กับความจริง ถึงจะโดนกลั่นแกล้ง ก็จะยังมั่นคงในใจ คนใส่ร้ายสุดท้ายจะถูกใส่ร้ายจากกรรมของตนเอง เพราะความไม่จริงไม่มีวันยั่งยืน คนยืนอยู่บนความจริง แม้จะถูกกลั่นแกล้งชั่วคราว แต่กรรมดีจะปกป้องเขาเสมอ